ร้านใหม่บอกเลยเนื้อที่240 ไร่
ครับผม
มีสนามฟุตบอล2สนามไว้ให้ลูกค้า
เตะก่อนที่จะมาเซ็นเอกสาร
นะ
นะครับ
สนามกอล์ฟ
เอาไว้ให้ภรรยาใดครับผม
ถ้าพี่ชอบคลิปผมอะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปถ้าไม่มีกำลังใจจากพวกพี่ก็คงไม่มีคลิปดีๆให้พวกพี่ได้ชมต่อไป อย่าลืมนะเว้ย กดดิรออะไรกดดิ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้จากร้าน TS Big Bike วันนี้เราอยู่กับบรรยากาศ เขาเรียกว่าแดดล่มลมตก ฟ้าฝนกำลัง คะนองเพราะ ประเทศไทยของเราเกิดภัยพิบัติ ภัยพิบัติที่ว่านี่เกิดจากการ คืออย่างนี้นะก่อนอื่นเลยผมต้อง กราบ ขอประทานโทษ ศิษยานุศิษย์ ของ บรมเทพทุกท่าน แต่วันนี้ ที่ฝนตกคะนองแบบนี้ เพราะ ที่ร้านเรา มี บรมผี บรมผี เรา ไม่ได้แถวรัชดาไม่เอา คือเราไม่เชื่อเราไม่ลบหลู่ เราไม่เชื่อเราไม่ลบหลู่ แต่วันนี้ ขอเชิญทุกท่านพบกับ ผีก้อยก๋อง ผีก้อยก๋อง
มาอย่างลอย รู้ไหม รู้ไหม
ผีก้อยก๋อง
โอ้ยหัวติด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 
ทำไมเป็นไรอะ
ฮะ
หัวติ
หัวติด
ดรถ
หัวติดรถเมื่อกี้นี้
นี่มาอยู่ข้างๆเนี่ยหัวติดตีน ไอ้เยี่ยมมามุกไหนแนวไหนกันแล้วเนี่ย
อ่ะ เอาเห็นกำลังดัง
เขาบอกมึงกลับไปแล้วเอ้ยมึงตายไปแล้ว
ใช่เขาบอกตายแล้ว
แล้ว ชุบชีวิตกลับมาด้วย
ครับ
การไปแดกจอมปลวก
ใช่
แล้ว เกิด
ฮะ
อาเพศฝนฟ้าตก
ตกเลยชุบชีวิต
แล้ว หน้าตาเปลี่ยน
เปลี่ยนกลับมา
ผมร่วง เขางอก
ใช่
ปีกก็มี
ปีกนี้น่ารักไว้หน่อยนะเพิ่งขึ้นหลอมแหลม
โอ้พี่นี่ปีกหรือขี้กาก
โอ้โห
ปีกเพิ่งขึ้นหลอมแหลม
ปีกก็มี เฮ้ยโอ้โห
ใช่ เพิ่งขึ้นหลอมแหลมนี่ผมไปฝึกวิชามาเลยนะเนี่ย
น่ากลัวมากเลยนะ
อ่ะ
วิชาจากวัด เฮ้ย วิชาจากที่ไหน
อ่ะ
ที่ไหนอุซเบกิสถาน
ใช่ใช่
แล้วตอนที่ไปเนี่ยไปเจอกับ
อ่ะ โอ้โหเจอหลายอาจารย์มาก
เจอหลายจานนะ
จะเจอหลายอาจารย์
เจอเนนแอร์ป่ะ
ฮะ
เนนแอร์
แน่ๆไม่เจอ
ฮะ
ไม่เจอ
บอกเนนแอร์เนี่ย ไม่เอา
<laughs> อย่า เราเคยเจอกันแล้วแน่ๆเราเคยเจอกันแล้วเราเคยเจอ
เจอที่ไหนแดนอะไร
เดี๋ยวร้องไห้ <laughs> ไม่เอา
แดนอะไรแดนอะไร
ไม่ต้องพูดเลยล่ะไม่ต้องพูดอย่าไปซ้ำเติมแล้วอย่าซ้ำเติมแล้วอย่าไปซ้ำเติมแล้ว
เอาเหรอ ร้องไห้ด้วย
ร้องไห้ร้องไห้อย่าไปซ้ำเติม
รีวิวผีกอยก๋องไอ้สัตว์รีวิว
ไม่ใช่ <laughs> เราเข้าใหม่
รถเข้าใหม่ 3 คัน
ครับ นี่ตรงนี้เลย
เฮ้ยคุณมาอย่างนี้คุณไม่กลัวแฟนคลับ
โอ้
FC คุณเขาจะวิพากษ์วิจารณ์คุณเหรอว่าเฮ้ยคุณไปล้อเลียนไปอะไรเปล่า
นี่ผมไม่ได้ล้อเลียนใครนะเนี่ย นี่ผมเป็นตัวของผมเองนะเนี่ย
คือ พอออกจากถ้ำมาปุ๊บมาแบบนี้เลย
แม่งเป็นอย่างนี้เลย
ตาเติมโอ้แดง
แดงแบบนี้เลยไอ้
ไอ้ดำๆนี่ไม่ใช่เขี้ยวนะ
ขี้ตะไคร่ ขี้ตะไคร่ติดตอนปีนขึ้นมา
แล้วคิ้วเขา
อ่ะ
คิ้ว
นี่ถากกับต้นไม้นี่มาเลยเนี่ย
โอ้โหแล้วเนี่ยที่เหมือนเขาอะ
นะ ที่เหมือนเขาเนี่ย นี่รากไม้นะเนี่ยติดไม้อยู่เนี่ย
โอ้นี่ลากไม้อยู่เนี่ย
มีแหนอีกนะเนี่ย
บอกกูนึกว่ากูคุยกับพวกตัวประกันหลัง เป็นไง
ครับผมฮะ
ร่างกายเรา
ก็ตอนนี้ก็ ฟื้นคืนมาประมาณ 5%
อีก 99%
ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่
รอดไหม
อ่ะ
รอดไหม
รอดดิผมต้องรอด เดี๋ยวถ้าผมไม่รอดเดี๋ยวไม่มีคลิปฮาๆดูอีกไง
เหนื่อยไหมเนี่ยที่พูดเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหมือนกัน
น้ำหนักลดไป25 โล
ใช่ลดไปเยอะพอสมควร
เพราะว่าเราตอนอยู่โรงพยาบาลเขาให้น้ำเกลือแล้วก็อีกมือหนึ่งถือฟอยล์
ไม่ได้ ใช่
ดูดม้าทุกวันข้าวปลาไม่แดกไอ้สัสดูขี้โกงขี้กลางขึ้นหมดแล้วเนี่ย
ดูเนี่ย ใช่ขึ้นหมดแล้ว โอ้
เฮ้ยหรือว่ามันอาจจะเกิดจากการกัดกินร่าง
ใช่
ฮะ
อาจจะมีบางอย่างกัดกินร่าง
เฮ้ย
สิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น
ผมแย่อีกแล้ว ผมแย่ รีวิว
<laughs> รีวิว
รถเข้าใหม่
ครับผม
3 คัน
ครับ
นะ Kawasaki Z10 ปี 2018 บรรยากาศสถานที่คือข้างนอกฝนตกแล้วร้านเราเล็ก
ฝนตก ครับ
ตอนนี้ร้านเราเล็กรถก็จอดแน่น
แน่นไปหมด
ข้างหลังก็แน่นไม่มีที่รีวิวนะก็เห็นใจกันด้วยนะครับ ร้านใหม่บอกเลยเนื้อที่240 ไร่
ครับผม
มีสนามฟุตบอล2 สนามไว้ให้ลูกค้า
เตะก่อนที่จะมาเซ็นเอกสาร
นะ
นะครับ
สนามกอล์ฟ
เอาไว้ให้ภรรยาใดครับผม
ไดกอล์ฟนะโต๊ะสนุก
สามีระหว่างเซ็นครับเขาให้รอเบอร์โทรศัพท์ยิงนุกก่อน
สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
ยิม
โอ้โหไม่ยิมอีกอ่ะ
ห้องซ้อมดนตรี
ใช่มีอีก
อาบอบนวดก็มี
ใช่อาอบนวดไปทุย
ไม่มีเรื่องนั้นไม่มี เรื่องนั้นไม่มีเพราะว่า
อ่า
เมื่อวานคุยกับท่านผู้การที่เกี่ยวกับกองกำลังปราบปรามยาเสพติดมาแล้ว ท่านบอกว่า
เขาไม่ให้
<laughs> ไม่ ให้มีอาบอบนวด
ครับเขาให้มีแต่พริตตี้อย่างเดียว
วันนี้ไปเจอ ป๋าเหน่งมาแล้ว
ปาเน่งปาเน่ง
สวัสดีป๋าเหน่ง
ครับผม
ด้วยครับ
เปิดดูคลิปเปิดดูคลิป
นะ เผื่อป๋าเหน่งดูคลิปนะป๋าเหน่งผู้กำกับสน.มีนบุรี
ครับผม อ่า
เป็นคนอัธยาศัยดีมากเพราะว่าวันนี้ป๋าเหน่งเป็นคนเซ็นอนุมัติให้ประกันตัวไอ้นกมาอีกสัก
ครับ <laughs>
โอ้โหมึงเนี่ยหาเรื่องเรา
เออ
ไม่ไหวเนี่ย
ก็เดินอยู่เขาหาว่าปลอมเป็นพระจับเลย
จับเลย
จับเลย
ไอ้เหี้ย แล้วกูไปประกันมา
เออ
ตอนแรกแม่งก็โวยวายเลยพอกูขับรถบีเอ็มไปจอดหน้าสน.
ปุ๊บ
เปิดประตูให้คุณนก
ครับผม
ขึ้นรถตำรวจแม่งตะเบ๊ะแถวฟับตำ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 โอ้โหเรียงหน้ากระดาน
<laughs> โอ้โห
ไอ้เหี้ยที่ไหนได้มันไม่รู้
อืม
ว่าเราเนี่ย
ใช่
ไม่มีแดกเหมือนเดิม
ใช่ ทุย <laughs>
ZX10
ครับผม
ปี 2018 นะอ่ะไล่กันมีของแต่งอะไรบ้าง
ครับ โอ้โห
ชิวหน้าแต่งมีแล้วปั๊มบนก็แบมโบ้แล้วกันสะบัด
ครับ
Öhlins
ครับ
กันสะบัด Öhlins นี่ก็เป็นไฟฟ้า
ครับเป็นไฟฟ้า
นะ fairing เขาเรียกว่า คาร์บอน
คาร์บอน
หลายชิ้นมาก
ครับผม
นะครอบเฟรมครอบถัง
เต็มลำหมดแล้ว
ครอบกุญแจ ครอบนู่นนี่นั่น undertail บังโคลนหลัง
อืม
swing arm ครอบเครื่อง
อะไรที่มันเป็นดำอะคือเป็นคาร์บอนหมดอะ อะไรที่เป็นดำ
นะตัวนี้ ฝาแดงด้วยปี
ใช่
18นะท่อก็เป็นในส่วนของ
อาคา
อาคาปูอีกแท้ด้วยแท้อันนี้
ครับแท้ด้วยครับ
full titanium
ครับ
นะโช้คหน้าก็เป็น upside down ของโชว่าอยู่แล้วกระบอกเงินก็คือตัวใหม่
ใช่ ครับ
นะตัวใหม่ก็คือเสื้อฝาแดง
ใช่
นะไมล์เจ้าคันนี้ นะอยู่ที่
อยู่ที่
19,000 โลกุญแจ2ดอกครบก็คือพูดง่ายๆว่า
ครับผม
ของแต่งนี่เต็มที่แล้วจัดเต็มมาแล้ว
เต็มลำจัดเต็ม
เปิดประตูหน่อย
อืม
เฮ้ย
ใช่ใช่
โซ่
โซ่สีเขียว
แซ่
<laughs> กุญแจมือ
แซ่ ไม่มีอ่ะ
<laughs> ครับ
ถ้าสำหรับโซ่สีเขียวคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
อยู่ที่
309,000 บาทโอ้โห ตบมือฮะ
379,000 บาทครับผม
โคตรถูกถูกที่สุดถูกที่สุด
อืม ใช่
Kawasaki Z650 ปี 2016.17 คันนี้สีขาวพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆของแต่งนิดหน่อยก็ขี่รอเลยกาดหม้อน้ำมีแล้ว
ครับ ครับ อืม
นะท้ายสั้นมีแล้วชิวหน้าแต่งมีแล้วปั๊มบนมีแล้วไฟเลี้ยวแต่งมีแล้ว
ครับ
นะก็ถือว่า พร้อมใช้งานริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหากับการขับขี่แน่นอนนะไมล์คันนี้อยู่ที่ 15,000 โลเท่านั้น นิ่มๆ
ตามมือ ตามมือ โค้งสีเขียว
โค้งสีเขียว
สูงสีเขียวอีกแล้ว
ถ้าลักษณะโค้งสีเขียวอย่างนี้เราเปิดราคาอยู่ที่
109,000 บาท
โอ้โหโคตรถูก
นี่โห109,000 บาทครับผม
นี่กูกำลัง อยู่รายการไขหัวเราะกัน นะ
มาเขียวเขียวเขียว
เฮ้ย
โอ้โห
สติกเกอร์สีเขียว
โครงเขียวเอ้า
สติกเกอร์สีเขียว
โอ้โหเปิดราคาไป
สติกเกอร์สีเขียวคันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 195,000 บาท
195,000 บาทครับผม
พอไม่ต้องรีวิวมั้งไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรกับสีเขียวเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วเติม
ฮะ แดกใบไม้มากเกินไปปะ
ไม่
ฮะ
ใช่เขามีแต่แก๊สโซฮอล์
อะไร
E20 ไอ้นี่เติม E10
เฮ้ย
แก๊ส อ๋อ
ตัวนี้ก็เติม
แก๊ส
E10 อยู่แล้ว E10 ก็คือ91ไง
อ๋อ E10 อ๋อ91เหรอ ผมไม่รู้เหรอ
แม่
E10 คือ91เหรอ
91
91
ฮะ
รอบคัน
รอบคันก็สวยอะ
เทเชอร์นี้สวยครับ
นะ FJ-09 ปี
แล้วก็
2016 ชิวหน้าแต่งลุ้งเขียว
ท่อไอ้นี่เลยนะ
การ์ดแฮนด์การ์ดหม้อน้ำ สปอตไลท์ crash bar ท่อแต่ง3สูบยางหน้าหลังใช้ได้ นะรถก็จบหมดทุกอย่างพร้อมใช้งาน
ครับ
นะไอ้พวกนี้สาย touring นะหน้าปัดใหญ่บอกสถานะ ต่างๆมากมายไมล์คันนี้ก็ 25,000 โล
โอ้ไม่ไง
สำหรับคันนี้ก็อย่างที่บอกครับถ้าเรามา
เขียวแล้ว
แบบว่าเน้นการเปิดหัวด้วยสีเขียวแล้ว
เขียวแล้ว
เราก็เปิดราคาถูกๆให้เลยคันนี้ 195,000 บาทเท่านั้น
195,000 บาทครับผม
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
062-835-2742
แล้วก็บอกวันนี้เราจะไปนั่งแถวแยกไหนเขาจะได้มากราบไหว้ถูก
วันนี้ แหมฝนตกแบบนี้เดี๋ยวไปเจอกันไทยวัสดุแล้วกันเดี๋ยวไปเจอไทยวัสดุ
ใช้วัสดุ ไปขอทาน
เอาไปขอทาง
นะ
ขอทางครับผม
แล้วก็ รถในร้านมีเรื่องมากมาย นะใครเห็นคลิปนี้มาเลย
ครับผม
รถทุกคันแล้วจัดไฟแนนซ์ดันทุกเคสนะไม่ว่าจะเป็นพวก
ครับ
650 Z 1000ไอ้พวก
GX
GSX พวก Gixxer CB
ตัวพันดูคติ
1000 Ducati 959 นะZ ไอ้อะไรอ่ะอู้เยอะแยะไปหมด
เยอะแยะ
โอ้โหฝั่งนี้ก็ฮาเล่
หาเล่ก็มี
ฮาเล่ฮาเล่นี่ก็ฮาล่าแฮ่
แล้วถ้าเป็นซาร่า
เฮ้ย
นู่นในกลุ่มสาย sport touring ก็ข้างใน
นะ touring ก็มีนะ
สาย sport touring
นี่ 007 ใหม่ๆก็มี
ครับ
นู่นมียันฟอร์ซ่า
ฟอร์ซ่า
เบนเนอรี่ 40,000 อย่างเงี้ย
อ่ะ
นะโอ้โห
เยอะเยอะ
ฮะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องเบอร์แล้วเนี่ย
อ่ะ
ต้องร้องเพลงนี้ ประตูห้องเช่า
<laughs> โอ้โห
มีรองเท้าเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเบอร์ห้อง
เบอร์แบบว่า
062-835-2742 สวัสดีครับ
ใช่ใช่
อ้าวบินไป
เหยียบตีนด้วยนะ